ในแล้วนะครับ คนก็เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศ เพื่อน ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะครับผม การเผาข้าวหลามอยู่ที่ ถึงตีนดอยสุเทพละ รถแดงก็เริ่มเยอะแล้วครับผม ก็มีศาลครับ อนุสาวรีย์ อยู่ที่ทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาได้ครึ่งทาง ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ดีนะครับ หลังจากข้ามปีมาแล้วนะครับ ไปสวดมนต์ข้ามปีเมื่อวาน วันนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาดูกล้องช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามมานะครับ จะน้อยจะมากก็ไม่เป็นไรครับผม ขอแค่ติดตามไว้ก่อนก็พอ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับผม ปี 67 นะครับผม แล้วก็เราจะสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาเยอะๆนะครับ ส่วนคลิปนี้เราจะเปิด EP ที่ 4 ของการเดินทางนะครับผม จบ EP ที่ 3 ในปีที่แล้วแล้วครับผม วันนี้เรามากินเลี้ยงกันครับผม นี่อยู่ที่แถวบ้านเหมือนกันนี่แหละครับ ก็นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพี่นะครับ ให้เพื่อนชม นี่คือเหล้าบ๊วยนะครับผม ก็หวาน กินหวานทานง่ายครับ แต่ว่าจะอันนี้ง่ายไหม <laughs> ก็อีกทีนะครับ เนี่ยเขากินเลี้ยงปีใหม่กันครับผม วันนี้คือวันที่ 1 มกรา 2567 นะครับผม นี่บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศครอบครัวของเชียงใหม่นะครับผม ชาวเหนือ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้ว่าเราว่าจะพัก แต่ก็เพื่อนชวนกินอีกแล้วนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับ นี่ ของการกิน มีทั้งสิงห์ทั้งช้าง แล้วก็ย่างไส้ครับผม โอ้
ครับผม ตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ที่บ้านพี่นะครับ อันนี้คนละวันกับวันแรกนะครับ วันนี้วันที่ 2 นะครับผม วันนี้เรามากินสองวงนะครับ วงอยู่บ้านเรา แล้วก็วงอยู่บ้านพี่นะครับ มากินอยู่บ้านพี่ก่อนนะครับ ถึงจะไปกลับไปกินอยู่บ้านต่อ นี่ครับบรรยากาศหมูกระทะเหมือนเดิม ก็มีดื่มนิดหน่อยครับผม เนี่ยบรรยากาศอบอุ่นนะครับ
ครับผม
ครับผม ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับผม กำลังย่างไส้นะครับผม วันนี้เรากินไส้ย่างกันนะครับผม แล้วก็เบียร์กับสิงห์นะครับ ช้างกับสิงห์นะครับผม แล้วก็มีกับแกล้ม มีผักนะครับผม แล้วก็มีหมูด้วยนะครับ วันนี้สองอย่าง วันนี้ก็เมาอีกแล้วครับผม
หลังจากที่เมื่อคืนเราโกงกัน นี่เรามาทำข้าวหลามกันนะครับผม นี่ครับผม นี่มันก็จะกรอกลงไปแบบนี้นะครับผม กรอกข้าวลงไปครับ ข้าวกับเผือก แล้วก็ดูตอนเผาครับผม ก็จุดไฟเผาแล้วนะครับผม เผาข้าวหลาม นี่ก็บรรยากาศตอนนี้นะครับ ประมาณ 5 โมงเย็น ก็เริ่มจะค่ำละ ก็กำลังเผาครับผม เพื่อน ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะครับผม การเผาข้าวหลามอยู่ที่เชียงใหม่ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เพิ่งเคยเผาข้าวหลามครั้งแรกนะครับ นะครับผม ใกล้จะสุกแล้ว ไม้มันสดนะครับผม บางอันมันก็ยัง อันนี้มันดำอันนึง อันไม่ดำ ตอนนี้เราอยู่ที่ช้างเผือกแล้วนะครับผม มาแวะร้านอารีเหมือนเดิมที่เราเคยมาแวะนะครับผม อยู่หน้าสนามกอล์ฟล้านนานะครับ โฆษณานิดนึง ร้านน้าผมเองนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับ ถ้าบางคนก็บอกว่ามาจากช่อง มาจากกุ้งดีกว่าครับผม น้าเขาจะรู้จักผม โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันครับ นี่อยู่หน้าร้านนะครับผม นี่ครับ อารีต้มเลือดหมูนะครับผม นี่มาโทรหาน้านะครับผม เสื้อแดงๆ ตัวเล็กๆ ครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศเข้าไปข้างในครับ
ครับผม ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ เป็นหมี่เกี๊ยวนะครับผม เกี๊ยวเรายังไม่ได้แกะนะครับผม ร้านน้าขายต้มเลือดหมูนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับผม ขออนุญาตทานก่อนนะครับ
ตอนนี้เราวาร์ปอยู่ที่กาดสวนแก้วแล้วนะครับ ตำนานนะครับผม ตอนนี้ปิดตัวลงไปแล้ว นี่ครับ บรรยากาศก็รถเริ่มติดน้อยๆ แล้วนะครับผม นี่กาดสวนแก้วในตำนาน ก็ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ดอยสุเทพนะครับ เนี่ยบรรยากาศที่เชียงใหม่ อยู่ที่แยกเมย่าแล้วนะครับผม โอ้ แยกที่ไฟติดนานที่สุดนะครับ แล้วก็ฝรั่งเยอะมากเลยนะครับผม แยกนี้ก็ติดยาวเลยนะครับผม ข้างหลัง รอวนไปครับ เชียงใหม่ ไปดอยสุเทพกัน นี่ถึงตีนดอยสุเทพละ รถแดงก็เริ่มเยอะแล้วครับผม ก็บางคนที่ไม่ได้เอารถมานะครับ เราก็จะขึ้นรถแดงกันนะครับผม เนี่ยครับผม คิวรถแดง ถ้าใครที่เอารถมาเหมือนผมเนี่ย ก็จะขับขึ้นเลยนะครับ ส่วนนี่ใครไม่มีรถแดง ใครที่มารถโดยสารนะครับ ก็จะขึ้นรถแดงได้ ก็จะมีเป็นรอบเป็นรอบนะครับผม เราก็กำลังไปต่อครับผม มีศาลนะครับ อนุสาวรีย์พ่อศรีวิชัยนะครับผม ถึงก่อนดอยสุเทพนะครับผม ใครมาไหว้ตรงนี้ก่อนก็มาได้นะครับผม ส่วนเราจะขึ้นไปที่ดอยสุเทพก่อนนะครับ แล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เหลืออีก 6 กิโลนะครับผม กับเส้นทางแบบนี้นะครับผม มันก็จะนานหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางคดเคี้ยวแล้วครับผม บรรยากาศอย่างนี้นะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงแล้วนะครับ เราทำธุระเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเลย นี่ครับผม ก็เดินทางต่อครับ แล้วก็ถึงแล้วนะครับผม ตีนดอยสุเทพนะครับ หรือไม่ใช่ตีนดอยนะครับ ใกล้ถึงทางขึ้นดอยสุเทพแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปที่รถจอดยนต์เล็กนะครับผม นี่บรรยากาศรถแดงเยอะมากเลยนะครับ ก็ไปหาที่จอดกันครับ ตอนนี้เราวนออกมาจากที่จอดรถนะครับ เพราะว่ามันเต็มนะครับผม รถก็เยอะมากเลย เราจะได้ที่จอดไหมเนาะ
นี่รถเยอะมากเลยนะครับผม เดี๋ยวไปหาที่จอดก่อนนะครับผม เพราะเมื่อกี้เราได้วนออกมา ได้ที่จอดรถแล้วนะครับ ข้างรถตู้นะครับผม เราวนหาอยู่ตั้งนานครับ พอดีเราไม่ได้เลี้ยวเข้ามาซอยนี้ ที่จอดรถอยู่ตรงนู้นครับผม ถัดออกมานิดนึง ได้ที่จอดเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ไปเดินกันต่อ ก็อีกไกลกว่าเดิมนิดนึงครับ ช่างมัน อยู่ที่ทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ รถก็เยอะมากเลยนะครับ รถแดงก็เยอะเช่นกัน ใครจะขึ้นใครจะกลับนี่มีรถตลอดทางเลยครับ ไม่ต้องห่วง ก็เรากำลังจะข้ามทางแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ที่ทางขึ้นแล้วนะครับ ก็ซื้อดอกไม้มาเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศทางขึ้นนะครับ แช่อะไรนะครับ หอบ เพิ่งเดินขึ้นมานี่เหนื่อยละ เนี่ยครับผม กว่าจะถึง ตามทางไปครับผม แล้วก็ลงมาได้ครึ่งทาง ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ บอกเลยว่าครับหอมมากเลย คนก็มาเรื่อยๆนะครับผม ทางขึ้นดอยสุเทพ โอ้ เห็นจริงครับผม ก็ลุยกันต่อครับ แล้วก็อยู่ข้างบนแล้วนะครับ เหลือแค่ไปศาลาเจดีย์นะครับ ตอนนี้เราหอบมากเลยครับผม ขอพักก่อน นี่ดอกไม้ที่เราซื้อมา เนี่ยครับผม ข้างหลังก็ขึ้นวัดละ ขอนั่งพักสัก 5 นาที เดี๋ยวก็เดินทางไปไหว้ต่อครับ ในแล้วนะครับ คนก็เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศข้างในพระดอยสุเทพ เนี่ยครับบรรยากาศ เราก็กำลังจะ เวียนเทียนพระบรมพระเจ้า ธาตุสุเทพนะครับ เนี่ยครับ มีคำเขาก็จะนี่มีครับ พวกก็ข้างนอกก็ กราบเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปกราบข้างนอกต่อ นะครับ บรรยากาศคนเยอะมากเลยนะครับ ก็สวดมนต์เสร็จก่อนนะครับ ก็กราบทั้งสอง พระองค์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดินวนอ้อมเสร็จแล้ว เราก็กำลังจะเดินออกไป จุดวิวทิวทัศน์นะครับผม ข้างนอก ก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างกัน เพราะคนเยอะมากเลยนะครับ <coughs> อยู่ที่จุดชมวิวเลยนะครับผม เนี่ย จุดชมวิวนะครับ เห็นบรรยากาศเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาลงไป นี่คือเป็นบรรยากาศเมืองเชียงใหม่นะครับ ลานกว้างๆนั่นคือสนามบินเชียงใหม่นะครับ ครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะซูม อาจจะซูมไม่ชัดนะครับเท่าไหร่ แต่ก็พอมองเห็นอยู่ นี่คือเป็นเมืองเชียงใหม่นะครับ เพื่อนเห็นไหม บรรยากาศ ที่ดอยสุเทพนะครับ ฝรั่งก็เยอะอยู่นะครับผม นี่เราลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เห็นทางก็ท้อแล้วครับผม เพิ่งลงมาได้นิดเดียวเอง เห็นทางก็ท้อแล้วครับผม ก็เดินทางต่อครับ ตอนนี้เราลงมานะครับ ลงไวๆ แป๊บเดียว มันไม่เหนื่อยเหมือนตอนขึ้นครับผม เนี่ยฮะ เราลงมาอยู่ที่นั่งนะครับผม ไม่เหนื่อยเลย หอบนิดหน่อย ตอนขึ้นนี่แบบ โอ้ย คึกคักคึกคักเลยครับ แล้วก็เราก็จะลงแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็จะไปธุระเราต่อครับ เพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่รถนะครับ โอ้ ผมฟูหมดแล้วครับผม มันร้อน มันแดด เหงื่อเต็มเลยครับผม ก็ขนาดนั่งในรถก็ยังร้อนอยู่ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่รถแล้ว พักครับผม ไม่ไหว ร้อนมากเลย โอ้ ใครจะมาก็เตรียมใจดีๆ นะครับผม เดินขึ้นนั่นเหนื่อยมากเลยครับ แต่เดินลงอ่ะสบายอยู่ แล้วก็ที่จอดรถก็จะประมาณ 500 เมตรครับผม ก็ได้อยู่ครับผม ก็จะไปไหนกันต่อติดตามชมนะครับ ไปกันต่อ ตอนนี้เราลงมาแล้วนะครับผม ก็ภารกิจขาสั่นนะครับผม ตอนนี้ขาสั่นมากเลย เหยียบคลัตช์ ก็เดี๋ยวเราจะแวะจุดชมวิวนะ ที่ตรงจอดรถชมวิวแล้วนะครับผมนะ ก็จะมีบิ๊กไบค์สองคันจอดอยู่ เนี่ยครับบรรยากาศ ครับ บรรยากาศอยู่ในเมือง อันนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้ลงมาข้างล่างนิดนึงละ เมื่อกี้มันเหมือนจะมีหมอกหน่อย แต่ก็ยังขาสั่นอยู่นะครับผม โอ้ย ไม่ได้เดินขึ้นนานละ นี่ครับ เมืองเชียงใหม่ ก็เนี่ยครับ บรรยากาศมันก็จะขึ้น มีรถขึ้นตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อแล้วครับ มีรถทั้งขึ้นและลงนะครับ เนี่ยรถแดงก็กำลังมาก็เนี่ยครับ บรรยากาศ
ครับผม ตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ของคลิป EP ที่ 4.1 นะครับผม ของการเดินทางมาที่เชียงใหม่ ก็ทริปต่อไปเป็น EP ที่ 4.2 ของการเดินทางมาที่เชียงใหม่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แต่ยังมีอีกหนึ่ง EP นะครับ EP พิเศษกลับอุบล เราจะแวะวัดผาซ่อนแก้วกันนะครับผม แล้วก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆ ของการกลับอุบลราชธานีครับ ว่าระยะทางเป็นยังไง เพราะว่าขามาเรามาทางกรุงเทพนะครับ ขากลับเรากลับทางขอนแก่น ฝากติดตามด้วยนะครับ